สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่เกม Ran Online ครับ วันนี้เราจะมาดูรายละเอียดครับของ monster ที่ชื่อว่า Mauler ครับ รายละเอียดของ monster ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราได้กำจัด monster ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราจะได้รับนะครับมีโอกาสที่ไอเทมจะ drop นะครับอย่างเช่นอันดับแรกครับเป็น burr หรือว่าแปรงขัดสนิมครับ แล้วก็ไอเทมต่อมาที่มีโอกาส drop นะครับเป็น protection potion ครับ ไอเทมต่อมาครับเป็น The Emperor Card หนึ่ง หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่หนึ่งครับ ไอเทมต่อมาจะเป็น Seed ครับหรือว่าอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ ในช่วงเริ่มต้นนะครับเป็นสาย Dex ครับ โดยมีโอกาส drop ทั้งหมดสามระดับครับเป็น normal แบบธรรมดาแล้วก็ high class แล้วก็ระดับ rare ครับ ไอเทมที่ต่อมานะครับจะเป็น Mace ครับหรือว่าไอเทมสำหรับผู้เล่นใหม่สาย POW ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมดสามระดับเช่นกันครับเป็น normal high class แล้วก็ระดับ rare ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น Exorcist ครับหรือว่าอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ใน สายของเวทมนต์ครับหรือว่าสาย Int ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมดสามระดับเช่นกันครับหรือว่า ระดับ normal ระดับ high class แล้วก็ระดับ rare ครับ ต่อมาจะเป็น Trainee Top ครับหรือว่าเสื้อของผู้เล่นใหม่ครับมีโอกาส drop ทั้งหมดสามระดับเช่นกันครับ normal high class แล้วก็ระดับ rare ครับ ต่อมาครับจะเป็น Trainee Bottom ครับ เป็นกางเกงสำหรับผู้เล่นใหม่ครับมีโอกาส drop ทั้งหมดสามระดับเช่นกันครับเป็น normal high class แล้วก็ระดับ rare ครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Trainee Glove ครับ หรือว่าถุงมือสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเอง มีโอกาส drop ทั้งหมดสามระดับครับ เป็นระดับ normal ระดับ high class แล้วก็ ระดับ rare ครับ ต่อมานะครับจะเป็น Trainee Shoes ครับหรือว่ารองเท้าสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมดสามระดับครับเป็นระดับ normal แบบธรรมดาแล้วก็เป็นแบบ high class แล้วก็ ระดับ rare ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาที่มีโอกาส drop นะครับจะเป็น The Hermit Card หนึ่งหรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่หนึ่งครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น Grenel Powder แล้วก็ Bell Powder ครับเป็นผงไข่มุกแล้วก็ผงทับทิมครับ ต่อมาจะเป็น The Sun Card หนึ่งครับหรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่หนึ่งครับ ก็ต่อมาจะเป็น Fire Burr ครับหรือว่าพลอยแดงนั่นเอง ไอเทมชิ้นต่อมานะครับจะเป็น The Justice Card หนึ่งหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่หนึ่งครับ ต่อมาจะเป็น The Star Card วันหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่หนึ่งครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Luxury Protection Potion ครับหรือว่าน้ำยาขัดเงาอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น Low Bekdu Crystal ครับหรือว่าผลึกเบกดูแบบอย่างต่ำนั่นเอง ต่อมาจะเป็น The Emperor Card ทู หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่สองครับ ต่อมาจะเป็น Low Serrak Crystal ครับหรือว่าผลึกเซรักแบบอย่างต่ำครับ ต่อมาจะเป็น The Hermit Card ทู ครับหรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่สองครับ ต่อมาจะเป็น เอช พี Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู เอช พี ของผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น Low Hala Crystal ครับหรือว่าผลึกฮาลาแบบอย่างต่ำครับ ต่อมาจะเป็น The Sun Card ทู ครับหรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่สองครับ ต่อมาจะเป็น เอ็ม พี Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู Magic Point ของผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น The Justice Card ทู ครับหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็น เอช พี Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู Stamina Point ของผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น The Star Card ทู ครับหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่สอง ต่อมาครับจะเป็น Fire Iron ครับหรือว่าแร่เหล็กอย่างดี ต่อมาจะเป็น The Emperor Card ทรี ครับหรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่สามครับ ต่อมานะครับจะเป็น Iron ครับหรือว่าแร่เหล็กนั่นเอง มีความสามารถในการอัปเกรดแร่ธาตุต่างๆของผู้เล่นครับ ต่อมานะครับจะเป็น The Hermit Card ทรี ครับหรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่สามครับ ต่อมาจะเป็น Fire Sodium ครับหรือว่าแร่ธาตุโซเดียมนั่นเอง ต่อมาจะเป็น The Sun Card ทรี ครับหรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่สามครับ ต่อมาจะเป็น Fire Crystal ครับหรือว่าแร่ธาตุคริสตัลนั่นเอง ต่อมาจะเป็น The Justice Card ทรี ครับหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่สามครับ ต่อมาจะเป็น Fire Silver ครับหรือว่าแร่ธาตุเงินนั่นเองครับแบบอย่างดีครับ ต่อมาจะเป็น The Star Card ทรี ครับหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่สามครับ ไอเทมชิ้นต่อมาที่มีโอกาส drop นะครับจะเป็น Silver ครับหรือว่าแร่เงินนั่นเอง ต่อมาจะเป็นคริสตัลครับหรือว่าแร่ธาตุคริสตัลครับมีความสามารถในการอัปเกรดแร่ธาตุต่างๆให้กับผู้เล่นครับ ต่อมานะครับจะเป็น Bone Powder ครับหรือว่าแร่ผงกระดูกนั่นเอง ต่อมาจะเป็น Opulent Bone Powder หรือว่าแร่ผงกระดูกอย่างดีครับ ต่อมาจะเป็นโซเดียมครับหรือว่าแร่ธาตุโซเดียมครับ ไอเทมที่มีโอกาส drop ต่อมานะครับจะเป็น The Wheel of Fortune Card หนึ่ง หรือว่าไพ่กงล้อขั้นที่หนึ่ง ไอเทมชิ้นต่อมานะครับจะเป็น Meat ครับหรือว่าเนื้อครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวเพิ่มสถานะต่างๆให้กับผู้เล่นครับ ต่อมานะครับจะเป็น The Chariot Card หนึ่ง ครับหรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็นซอสครับหรือว่าซอสมะเขือเทศครับมีความสามารถในการเป็นส่วนผสมในการผลิตกล่องข้าวเพิ่มสถานะต่างๆให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น The Hangman Card หนึ่ง ครับหรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น Vegetable ครับหรือว่าผักครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมต่อมาครับเป็น The Temperance Card หนึ่ง หรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่หนึ่ง ต่อมานะครับจะเป็น Corn ครับหรือว่าข้าวโพดครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Strength Card หนึ่ง ครับหรือว่า ไพ่หญิงแกร่งขั้นที่หนึ่ง ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Egg หรือว่าไข่ครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาจะเป็น The Wheel of Fortune Card ทู หรือว่าไพ่กงล้อขั้นที่สองครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Chariot Card ทู หรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่สองครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น The Hangman Card ทู หรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่สองครับ ไอเทมที่มีโอกาส drop ต่อมาครับจะเป็น The Temperance Card ทู หรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็น The Strength Card ทู ครับหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่สองครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Wheel of Fortune Card ทรี ครับหรือว่าไพ่กงล้อขั้นที่สาม ต่อมาครับจะเป็น The Chariot Card ทรี ครับหรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่สามครับ ต่อมาครับจะเป็น The Hangman Card ทรี หรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่สามครับ แล้วก็ไอเทมที่มีโอกาส drop ต่อมาจะเป็น The Temperance Card Tree หรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สามครับ ต่อมาครับจะเป็น The Strength Card Tree ครับหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่สามครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นสุดท้ายครับเป็น Adonisian Bracelet B แบบห้าชั่วโมงหรือว่ากำไล Adonis แบบห้าชั่วโมงครับ มีความสามารถในการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับผู้เล่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอัตราฟื้นฟู เอช พี เอ็ม พี เอช พี Recovery Amount อีก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Mauler ครับหวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกม Ran Online แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลในการประกอบในการเล่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ